ระวังป่ามันอ่ะป่ามันถึกอ่ะ
อาเลสอาเลส
โอ้สามว่ะ
ยังไม่มีใครมี
ถอยมาถอยมาถอยมา
damage
เมฆเลย
โห
ทำไมโดนอาลีตายอ่ะ
ยังจำไม่ได้ เอาจริงเลยเอาจริงเลย
แล้ว
แม่งเล่นแม่งแบนแม่งเล่นตัวเหมือนแบบว่าแคนพวกกูมาอะไรพวกเนี้ยแบบ
จริงแบนน็
เยี่ยมเรา
ยีมันต้องออก
อกเทิร์นเล่น
ถล่ม
สีเขียวใช่ปะวะ
อาริ
จริง
ยีมันออกสีเขียวใช่ปะ
ใช่ ออกสีไม่ออกเขียวอยู่ไม่ได้อะตอนนี้
มันคือท็อปตานันไวเวฟที่มันเล่นตามมึงอ่ะ
ไม่ใช่
เฮ้ยดูขี้ดูฝั่งนู้นเพลินเกินเปล่า <laughs> ไม่มาช่วยกูสักคนวาง
เพลินเพลินเพลินอากาศมันเพลินอากาศมันเพลิน
เพลินจัดอะเพลินจัดอะไม่ช่วยกูกันเลย มันมีพิษปะวะไม่มีใช่ไหมชาโก้
ไม่มี
เพื่อน เล็บ
ว่า
อืม
มึงจำรหัสโกโทเปียที่กูโดนแฮ็กได้ปะ
อืม
อ่า
เมื่อกี้เนี่ยกูกลับไปโลกเดิมมาแม่งทุบบนล็อกออกเฉยเลย
อะไรนะ
อ้าวแสดงว่าโดนแฮกกันดิ
แล้วกูก็ไปยึดคืนมา เข้าใจกูป่าวะ
เข้าใจ
โดนแฮ็กตอนไหนอะ
ไม่เข้าใจ
นานละเป็นปีละ
อันนี้ไม่บอก
คือมันเห็นล็อกมันล็อกโลกกูไว้ใช่ไหมกูก็เลยทำอะไรโลกกูไม่ได้ แล้วพอกูเข้าไปใหม่อยู่มันก็เอาล็อกของมันออกเอ้า
อืม
อะไรวะ
แม่ง
ล็อก
มันอาจ
คิดได้
ล็อก
จะใจดีไง
ล็อกมันมีอายุป่ะแบบ
ไม่มีไม่มี
ออฟไลน์เกิน1 ปีอะไรเงี้ยอ๋อไม่มีอะ
ไม่มีไม่มี กูได้โลกกูคืนเฉยเลย กลับไปเล่นละเกอ
แม่งเพิ่งคิดแม่ง
ไม่รู้ว่าอาลีมันจะไอ้นี่แค่ไหนอะเพราะว่ามันบอนเฟกแต่
มันอาจจะเปิดให้มึงไปเล่นแล้วมึงก็รอแฮกมืออีกที
โซโล่ดูโอไม่รู้
ไม่กูไม่เล่นแล้วละรหัสเดิมกูไม่เล่นแล้วเปลี่ยนรหัสแล้ว
เออ คราวนี้เอาหมดบัญชีเลยบอกเลย
ไปเข้าดิเข้าดิเข้าดิ
ไม่มีไม่มีอีนะ
เอ็กไซอยู่ไหนวะ
ก็อยู่แถวๆป่าล่างกูคิดว่า คิดนะ
อยู่บนแล้วคราวเนี้ยนั่นไง
เฮ้ยอยู่ลิฟต์ เอาปะ
เอาป่ะเอาป่ะแฟงมาแฟงมา
ไหวว่า ไหวว่า
รอแป๊บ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 เดี๋ยวโดดนะเดี๋ยวโดด มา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 
ที่ไปเดี๋ยว
เอาเลย
แม่ง โดนหลักบอก
มันโดดได้ไงวะ
อะไร
อินบ็อกมหัศจรรย์ยิบหาย Game เฮียนี่
เฮ้ยไม่เอาดีกว่า
ไม่ใช่นี่อยู่เตี้ยกว่าอันนี้อยู่สูงกว่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไอเว็บโดน
ไม่โดนไม่โดน
โดนปะ น่ะแม่งโดนกูหลอกว่ากูจะเอาลิฟต์กูไม่ได้เอา มันมีกูมีตู
เว็บเป็นไงบ้างวะเล่นบท
ตรงๆชิว
อืม มันบวกไม่ได้มันไม่มีใครฆ่ากันได้
หนีได้ทั้งคู่
อาลีอยู่ตรงเนี้ย
มันน่าจะมาเอาปู เออเล็กใส่
เฮ้ย
ระวังระวังเล็กซ้ายนะ มันติดไปแล้วเอ้ยอาลีขึ้นเอ้ยไม่ขึ้นหรอ
ไม่บอด
ที่วอร์ด ไม่ทัน
เอาได้นะล่างอ่ะ
เฮ้ย
ไปเว็บเว็บเมียนติ
สวยเว้ย
เว็บไซต์เติมนะระวังแต่กูลง กูตามหลังเล็กไซอยู่
หลังตรงกลางไม่มีอันติไม่มีอันติ โนอันติ กล่องไม่ทำงานวะ
นั่นเดี๋ยว
เอ้าโดนได้ไงอ่ะ
โดนเงา
อาลีลงล่างนะ
กูจะปาใส่เด็กใส่
อาลีน่าจะลงล่าง
อืม ตัวนี้มีวอร์ด
ADC กูไม่มีคิว มีหนึ่งคิวท้วน
ผมหลับแล้ว โคตรละลาบ
อืม
กูเสียวเลย
โอ้เล็กไซเว็บ
ไปไปไปพี่ไปพี่ไป
แฟด
ไม่โดนอีกแล้ว
ไปต่อได้นะ
ไม่กูจะไปกันป้อม แม่งเอาป้อมกูแตกเลยเฮีย
อุ้ยความ ชิบหายความเสียหายจริง สวยเว็บ
ปอมมาได้ปะ
เฮ้ย ไปอาทิตย์หน่อย
ว่ามันทะลุคีปเหรอวะ skill E อ่ะ
ไม่ทะลุ
ไอ้เหี้ยมันทะลุคีปเมื่อกี้กูอยู่หลังคีปโดนได้ไงอ่ะ
ถอยแล้วก็ได้พีทปล่อยเลยป้อมแตกแล้ว
พี่ดันแล้วนะ
เออดันเลยดันเลย
จริงแค่นี้วิ่งเดินไม่พอ
เบิกกดอติแล้ว
หรือบาลอนวะ
สาดรัวเลย
โอ้อะไรเนี่ย
เฮ้ย
หรือมันล่อเอาบาลอนวะไม่น่าใช่หรอก
หลับบน ทันนะ
มอร์กาน่าได้นะ
เธอตายแล้วอ่ะ
ไม่โดนได้ไงวะที่นี่มันทำจากอะไรวะดิน
ไม่ใช่ไม่ใช่มันตีบารอนอยู่นะไออ๋อไม่ใช่ นึกว่าไอ้สามตัว
โซโล่ไม่ไหวหรอก นี่มันอยู่นี่
ใส่โล่แล้วไม่ใส่โล่แล้วอยู่นี่สามตัว
อาเรียนติ
ระวังป่ามันอ่ะป่ามันถึกอ่ะ
อาเรสอันนี้
โอ้สามว่ะ
ยังไม่มีใครมีดาเมจ
ถอยมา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 
พี่เมฆโดน
เนี่ย
โอ้โหแปด
โห
ทำไมโดนอาลีตายอ่ะ
อาลีมันติดเผาไง
โดนหลับโดนหลับ
เอ้ยโดนไอ้เหี้ยโดนตึงนานจัด
สวย เอ้ยมัน
ไม่ได้เอเนจีไม่พอถอยเลยถอยเลยอยาอยาอยาพีทยา
โอ้โห โดนซีซีนะมึง
ไอ้เหี้ยโดนซีซีนานจัดอะ มัน3 วันเลยเพราะว่าเหี้ยโดนซีซี
นี่มันรู้ดีมากเลยอ่ะ
โดน damage 7วิโดนซีซี5วิไอ้เหี้ย
เอ้ยทำไมวะ
ซีกูแทบเลิกเล่น
กูวาง
เปิดไฟอีกสักไฟได้ปะ
แบบถ้าเกิดกูไม่วางกล่องคือกูโดน
ไม่อยากเสีย
skill มันทุกดอกอะ
นี่ไง control อยู่นี่ไม่เห็นได้ไงล่ะ สวยจัด รอคนดีกว่า ไปละ
เรียบร้อยโดนกินโต๊ะโดนกินโต๊ะเจ๊นี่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  เชี่ยมันมุดไปมุดมาไอ้สัส ตัวมันเหี้ยจังวะ
สวยมากไอบอลเมื่อกี้
กูฟื้นกูฟื้น
แม่งฟื้นจากความตาย
ดันกลางกันดีกว่า
หรือว่ามันระวังกูเป็นพิเศษวะ แต่ระวังหลับกูอะ
ไอ้เหี้ย กูหมุนเลสแล้วเลสมันจะเด้งเข้าโซน ให้เวฟ มันแรงน่าจะต้องมีแรง
เนี่ยมันรู้ได้ไงมึงเห็นปะ มึง
วอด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 
อันนี้คือโวดไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มันรู้ได้ไงกูอยู่ตรงนี้
วอด วอดไอ้บอลวอด
มันเดินกลับเลยไอ้เหี้ย
วอดไอ้บอลมันวอด
มึงดูนี่
วอดวอดเอ้ยเดี๋ยวนั่น
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
วอดวอดไอ้บอลวอดวอดเรียกกูเถอะ
กูไม่เคยเล่นบอลขนาดนี้เลยนะเว้ยพูดจริงๆ
พี่พีทไป
นี่วอดนักเหรอมึงเฮียติดไฟไปซะ
จัด จัด บาลอนไหม
โอ้โหอะไรเยอะแยะเนี่ย
ได้เลย
อันนี้โง่
บอดแม่งเยอะจัด
ไอ้เหี้ยก็มันโดนหลับกูแล้วอ่ะแต่แม่ง
เอาไม่ได้อะดันกลางเลย
ไม่รับเนี่ย
ดันกลางดีกว่า
เออ อ่า ไปไปไป
พี่เมฆกำลังฟื้น
ดันได้ไหมอะ
จากเงามืด
เข้าหาไปเลยเอ้ย เหี้ยอะไรในป่าเต็มเลยเพื่อน
ใช่พี่เมฆแหลมมาก น่ากลัว
นี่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 ใส่นี่
ไอ้ใครอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่พีทเอาเลย
โดนหลับโดนหลับโดนหลับเอา
ใครบอกโดนวะ
มันแฟดเหรอไอ้เหี้ยแม่งแฟด
โดนหลับเอ้าโดนหลอก
กูโดนหลอกเนี่ย
เหี้ยมันแฟดไป
ตอนแรกจะโดนหลับพักกูโดนหลอก
อืม เนี่ยกูไม่เคยปาโดนเลยนะเว้ยอยู่เลนกับมันกูปาโดนครั้งเดียวเอง
แต่กูปาดาวกระจายโดนมันปกตินะเว้ย
นี่มีวอร์ดมีวอร์ด
โอ้โหระยะมึงของกูของมันของมึง
ถอยเฮ้อะถอยเฮ้อะถอยเฮ้อะลึกเกินลึกเกิน
ก็ให้ก็อย่างน้อยกูก็ปลอบใจมึงไง
บาลอนไปบาลอนไปปาตายบาลอนไป
อย่างน้อยกูก็ปลอบใจมึงไงว่าเออมันอาจจะ
อื่นปลาโดนปกติไอ้เหี้ยนี่กูปลาดักมุมปลาดักเหี้ยอะไรก็รู้ดีไปหมดเลย
กูบอกอ้าวก็เหมือนต้นเกมที่มึงพูดว่าไงเพื่อน มึง1 ใน 10ไงแต่มัน11ไง
อืม เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัสเอ้ย เฮ้ยกูตกใจจริง
มึง 1 ใน 10มันก็เลย11ใส่มึงแทนไง
จริงเอาไหม
เอาเลยป้าซามิล่ามันไม่อยู่อ่ะ
มาดิก็ตีมังกร10
เอา
วิอะไรอยู่นี่อะไรอยู่นี่ เดี๋ยวมันก็มาแล้ว เสียงหลง
ลากออกมา ลากออกมา
พีทไม่เห็นมึงพีท
จะเสียปะวะถ้าเสีย
เห็นแล้วไงหืม
ก็เฮียอยู่นะ
โดน
มันมีโล่อะเหี้ย
ไปนะหลับไหนอะ
มันมีโล่
หลับใน
หลับใน
อ๋อ
พูดตามผมทำไมวะ
อะไรพูดก่อน
อุ้ย
ผมผ่อนคูด
ผ่อนครูด แอมกรูดแอมกรูด
ห้ามผัว
รูด
ผิวจัด
กูผิวจัด
ผัดจิ้ว
ซามิล่าแบกไม่ไหว
เกือบ
จริง
มันเป็นปกติอยู่แล้วเพื่อน
ตาย
ADC ตาเกิดชิบหายไงมันก็สู้ไม่ได้หรอก
จริง
จริง
ADC เกิดชิบหายแต่แอสซัสซินเกิด
เออ
จบ
จีจีจ้า หรือเปล่า
อ้าว กูกลายเป็นศพเลย
เอ้ยมึงเนี่ยมึงยังหลบเลยเห็นปะมึงเห็นปะไอ้เหี้ย
จบ game แล้วจบ game
มันจบ game แล้วหรือเปล่าบังคับเมื่อกี้มันบังคับตัวเองไม่ได้
Took off your mans, I heard that was your top shotter. I got big much on my pants and my shirt, Balenciaga. My trash came a long way. I was rocking out of. I don't give a fuck about what the hoes say. These hoes know.